สวัสดีครับแฟนๆ Vogue Thailand ทุกคนครับผม ผมเจมส์ TRINITY นะครับผม หรือว่าหลายๆ คนอาจจะคุ้นชินในชื่อเจมี่เจมส์นะครับ วันนี้ได้มีโอกาสมาพูดคุยกับแฟนๆ Vogue Thailand นะครับ Favorite item ของผมที่เป็นไอเทมที่ผมเนี่ยชอบมากๆติดตัวตลอด เริ่มที่ไอเทมแรกครับ กระเป๋าจากของ Chanel ที่จริงถ้าใครได้เจอผมตามงานหรือว่า everyday look เนี่ยจะเห็นผมแบบสะพายใบนี้บ่อยมากๆ ผมรู้สึกว่ากระเป๋ามันใหญ่ ใส่ได้ทุกอย่างที่มันจำเป็นอะกุญแจรถ กระเป๋าตังค์มือถือ power bank อะไรอย่างเงี้ยสามารถใส่ได้หมดเลย กระเป๋าตังค์ผมผมเป็นคนใช้กระเป๋าตังค์ยาวใช่ไหมมันยัดเข้ากระเป๋ากางเกงไม่ได้ ก็เลยต้องมีกระเป๋าแบบนี้ ไอเทมแรกของผมครับ อย่างที่สองเป็นนี่ เป็นรองเท้านะครับผม เป็นรองเท้าบูทจากแซงโลรองครับ ผมว่าหลาย ๆ คนน่าจะเคยเห็นผมใส่คู่นี้นะ ไม่ว่าจะเป็นแบบตอน perform หรือว่าจะเป็นแบบเวลาไปออกงานอะไรเงี้ย ไม่ใช่ว่าใส่แล้วมันจะสูงขึ้นนะ แต่เรารู้สึกว่ามันการเคลื่อนไหวของเรา มันรู้สึกว่ามันคล่องตัว มันรู้สึกว่าแบบเราขายาวขึ้นอะไรอย่างนี้ ที่จริงรองเท้าบูทเนี่ยเป็นรองเท้าที่ผมมีเยอะที่สุดในตู้รองเท้าเลย ก็คือจะมีหลายคู่หลายแบรนด์มาก ๆ แต่ว่าคู่นี้เป็นคู่ที่ใส่บ่อยสุดครับ อย่างที่สามอันนี้เป็นไอเทมที่สำคัญมาก ผมว่าผู้ชายหลาย ๆ คนก็น่าจะมี ผู้หญิงหลาย ๆ คนก็น่าจะมีนะ คือหมวกฮะ หมวกเนี่ยที่มันดีมาก ๆ เพราะอะไร เพราะว่าหนึ่งคือเราออกไปข้างนอกโดยที่เราไม่ต้องเซ็ตผมก็ได้ วันที่เราแบบผมยาวมาก ๆ หรือว่าเรารู้สึกว่ามันมันเซอร์มาก ๆ อะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเป็นไอเทมที่ตอบโจทย์มาก ๆ คือพอเราผมยาวแล้วอากาศเมืองไทยเราร้อนใช่ไหมเวลาที่แบบเรามีเหงื่ออะไรเงี้ย มันก็จะมีสิว เราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ย ถ้างั้นใส่หมวกมันก็น่าจะช่วยด้วยอะไรเงี้ย ช่วยบังแดดด้วย ช่วยกันเหงื่อด้วยนะครับ อันแรกเป็นของ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ Is ครับผม สีชมพู คือผมรู้สึกว่าถ้าผมไม่ไม่เล่นหมวกสีดำสีขาวเลย ก็จะรู้สึกว่าอยากเล่นหมวกที่มีสีสันไปเลยอะไรเงี้ยครับผม ก็เลยเลือกมาเป็นอันนี้ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ชอบก็ Smile แรกเริ่มเดิมทีไม่ได้เป็นสีนี้นะครับผม แต่ว่าพี่ฟานเว็บวิชวลนะครับผมก็ได้custom ให้ผม ก็เลยชอบใบนี้มาก คือรู้สึกว่ามัน unique แล้วก็มีแค่ชิ้นเดียวอะที่มันเป็นแบบเนี้ยเวลาคนถามว่า เฮ้ยเราเราเราชอบอะไรหรือเปล่า หรือว่าเรามีแบบของสะสมอะไรหรือเปล่า หลาย ๆ คนอาจตอบว่าเป็นนาฬิกา บางคนอาจจะชอบรถ บางคนอาจจะสะสมสแตมป์ใช่ไหมพอเราเป็นคนที่ชอบเสื้อผ้ามากเราก็จะสะสมเสื้อผ้าครับผม นี่ของ Chanel ครับผม บอกไว้ก่อนว่าผมใส่แค่ครั้งเดียว ตอนที่ไปดูแฟชั่นโชว์กับ Chanel ที่ฝรั่งเศส ก็ใส่แค่ครั้งนั้นเลยครับผม แล้วก็ไม่ได้ใส่อีกเลย เพราะว่าหวงมาก สวยมาก ผมชอบ detail ทุกอย่าง ผมชอบงานปัก ผมชอบความแบบมันลงตัว แล้วชอบสีด้วย คือแบบอย่างที่บอกว่าผมเป็นคนชอบสีที่มันฉูดฉาดอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับผมหวงมาก ไม่เคยใส่หลังจากนั้นอีกเลย ผมก็จะเก็บใส่ถุงทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ย หลังที่หยิบออกมาดูเสร็จกลัวเสื้อแบบเป็นรอยกลัวเสื้อเปื้อน รักมาก เฮ้ยไหนๆก็ไหนๆแล้วอย่างสุดท้ายครับ เป็นสิ่งที่ผมอินแล้วกันคืออย่างที่บอกว่าพอผมอินกับเสื้อผ้าแล้วอย่างเงี้ยหลังๆเราก็เริ่มแบบเริ่มมาเป็นคนทำเองบ้างแล้วสาเหตุที่เราเริ่มทำเสื้อผ้าเองเนี่ยเพราะว่าหนึ่งเรารู้สึกว่าบางทีทรงเสื้อผ้าที่มีอยู่ในตลาดมันไม่ได้ตอบโจทย์เราอ่ะเออคือเราไม่ได้ชอบทรงมันร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่าบางอันเราชอบทรงแต่ว่าเราไม่ชอบลายไม่ชอบผ้าเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยงั้นเรา custom เองไปเลยดีไหมเราก็ซื้อซื้อเสื้อผ้าที่มันเป็นผ้าหรือว่าทรงที่มันใกล้เคียงกับสิ่งที่เราอยากได้มากที่สุดเนี่ยเราก็มา มา paint มาทำเองโชว์ให้ดูแล้วกัน ตัวนี้ครับ ที่จริงมันคือเสื้อสเวตเตอร์ธรรมดาเนี่ยแหละแต่ว่าเรารู้สึกว่าพอเราชอบเสื้อที่มันมีความขาดอย่างเงี้ย เราก็จะตัดให้มันขาดแบบค่อนข้างเยอะๆเลยแล้วก็แบบ paint ในแบบสิ่งที่เราแบบอยากได้สิ่งที่เราต้องการอะไรเงี้ยครับผม ก็จะเป็นตัวนี้นะช่วงนี้เนาะก็ไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยระบาดมากๆก็อยากให้ทุกคนเนี่ยรักษาสุขภาพดูแลตัวเองนะครับผมอยากให้ทุกคนเนี่ยได้อยู่บ้านเพื่อช่วยกันหยุดโรคเนาะแต่ว่าก็เชื่อแล้วก็รู้ว่าที่จริงมีอีกหลายคนที่การอยู่บ้านของเขาเนี่ยไม่ได้สบายเหมือนใครหลายๆคนเขาไม่ได้มีเงินเก็บมากพอที่จะสามารถนั่งเปิดดูซีรีส์ได้ตลอดทั้งวันอะไรเงี้ยฮะหลายๆคนหาเช้ากินค่ำหลายๆคนต้องทำงานก็ เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับผมแล้วก็จะช่วยในในในสิ่งที่ช่วยได้มากที่สุดไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามในฐานะที่เราอยู่ตรงนี้อยู่ในแสงเราสามารถเป็นกระบอกเสียงให้ใครหลายๆคนได้ครับผมก็อยากจะให้ทุกคนช่วยให้ใครหลายๆคนได้ผ่านวิกฤตไปกับเราสุดท้ายแล้วจริงๆนะครับผมขอฝากวง TRINITY ของพวกผมไว้ด้วยนะครับผม Porsche Chucky Third นะครับผมแล้วก็ปล่อยอัลบั้มไปแล้วสักพักแล้วครับผมแต่ว่าสิ่งที่อยากฟังมากคือเพลง Hidden Track นะครับผมอยากให้ทุกคนลองไปหาฟังกันในช่วงที่ทุกคนเก็บเก็บตัวกักตัวอยู่บ้านนี้ก็หาเพลงฟังกันนะครับผม Hidden Track ฝากไว้ด้วยครับ